อันนี้น่าจะเป็นไทเกอร์นะ เป็นเครื่องบินสงครามโลกครั้งที่2นะ โอเคครับ เมื่อผมออกมาจากตัวอาคารนะครับ ก็จะเห็นเครื่องบินแบบ โคตรเยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูมีอะไรบ้าง มีเยอะจัดอะ ทั้งเครื่องบินโบราณแล้วก็สมัยใหม่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องบินโจมตี Staff North American Rockwell OV-10C ลำนี้ เป็น2ใบพัดนะครับ ข้างหลังนี่ค่อนข้างที่จะเท่นะ เพราะว่ามันเป็นอันเดียวกันนะครับ ลำนี้ รุ่นอะไรไม่มีป้ายนะ นี่เป็นอะไรเครื่องบินขับไล่ Supermarine Spitfire เป็นเครื่องบินสงครามโลกครั้งที่2นะ Spitfire นี่ก็สภาพโดยรวม ฝั่งข้างหลัง มีเป็นซากก็มีนะครับทุกคนฝั่งนู้น อันนี้เป็นเครื่องบินอะไรแบบโจมตีนะครับ MK1 Firefly โอ้ฝั่งนู้นก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะเลย อันนี้รุ่นอะไรเอ่ย เครื่องบินขับไล่นะฮะ Hawker อันนี้เป็นเครื่องบินโจมตี เครื่องบินโจมตีนะ อยากดูรายละเอียดแบบใกล้ๆนะ คิดว่าน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นไทเกอร์นะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ภายในมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องบินที่อยู่ในยุคโบราณแล้ว เขาไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับ เครื่องบินอย่างนี้ ก็ได้เห็นโครงสร้างนะครับ แต่ลำนี้ใหญ่มาก พับปีกได้อีกต่างหาก สามารถเติมน้ำมันบนอากาศได้นะครับ ไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะครับ มีแต่ลำเปล่านะฮะตอนนี้ นะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินเล็กนะ แบบใบพัดเครื่องยนต์ ดูทั้งวันจะหมดไหมเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องบินเซสนานะครับ T-41D Mescal Rilo ถ้าพูดถึงในเครื่องบินบังคับก็นิยม เป็นอันดับต้นๆเลยนะ เครื่องบินบังคับจะนิยมทำสเกลประมาณนี้ครับ ปีกบนบินง่ายว่างั้น F5E Tiger อันนี้ลำสีฟ้าเชียว รุ่นอะไร เครื่องบินขับไล่มิก 21 อันนี้น่าจะเป็นหลอดที่เอาไว้เก็บ อาวุธนะครับ missile อะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นเครื่องบินที่ในห้องผมก็มีนะ เป็นเครื่องบิน Alpha Jet แน่นอน เป็นเครื่องบินแบบโจมตีนะครับผม รูปทรงก็ยังแบบทันสมัยอยู่นะ โหฝั่งนู้นอีกเพียบเลย ไปรับชมอีก EP ที่2นะ ไปดู EP ที่2แล้วกันนะครับ ผมกลัวคลิปมันยาวนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยว EP ที่2ก็ ติดตามใน YouTube ผมได้เลย